ญาติพี่น้องบ่ได้มีบ่
ญาติพี่น้องมีอยู่หักไกลเพิ่นก็ทุกข์ยาก
อ๋อเพิ่
เฮาน่ะมา
นอยู่ไกลบ่
นำลูกนำผัวโดย
โดยโดยโดย
พ่อแม่บ่มีตายปะแต่น้อย
อ๋อ
อยู่นำป้านำลุงเพิ่นก็ขอบเพิ่นก็เพิ่น
อันแม่นั่นบ่
โดย
พ่อแม่ตายไปตั้งจักปีเกาะ
ได้3 เดือนผู้ขานี่
โอ้
ได้สักเซพเนจรไปอยู่นำผู้นำคนแล้วจังไปพ่อจังได้ลูกได้ผัวนี้
โดยโดยโดย
แล้วได้ลูกผู้เดียวแล้วลูกคนตายปะ
โอ้คือลูกเจ้าเองอะบ่มีเลยแม่นบ่
ตาย บ่มี
เออ
แล้วมา ผัวก็ตายปะลูกก็ตายปะแล้วมาอยู่นำผู้นี้ผู้ขานะ อาศัยผู้นี้ก็พอซำนี้แหล้วนี่
อ๋อ
แก่กันกินก็บ่ได้แบบนี้นะเจ้าสิเพิ่งข่อยก็บ่ได้ข่อยสิเพิ่งเจ้าก็บ่ได้
โดยโดยโดย
คือตาเห็นนี่แหละ
โดยโดยโดย เป็นหยังคือให้
ใจน้อยใจนี่แหละ
โดยก็มีความในใจหยังก็ให้ลุงเว้า
มีความน้อยใจ
ออกมาหยังเว้าออกมาโลดเลยลุง
เว้าโลด
ถ้ามีความในใจเรื่องนี้เรื่องหยังก็ได้ เว้าออกมาผ่านกล้องนี่แหละให้เพิ่น รู้นำ
เว้าบ่ได้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้เราก็อยู่บ้านไชยาเพชรเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาบ้าน ลุงคนหนึ่งเนาะที่เพิ่น ทุกข์ยากหั้นแหละเนาะทุกข์ยากเรื่องขาดเขินเรื่องข้าวน้ำหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไร่นาตะกร้าเพิ่นก็บ่มีเนาะเดี๋ยวเราสิขึ้นไปสอบถามเพิ่นเลยเนาะว่า เพิ่นเป็นจั่งใดเนาะก็มีคนแนะนำมาคือเก่าหั้นแหละเนาะว่าแสนก็ มาหาเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะโอเคเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเรือนชานเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝานี่ก็ ฝาก็เริ่มขาดแล้วเนาะผุพังไปแล้ว
หักเมื่อแหละ
ฝาเรือนฝาชานเพิ่นก็เอาแพตังเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เอาแพตังมาแอ้มไว้เนาะ ก็พอที่จะล้นนั่นแหละ ฝาก็ได้ ก็ขาดแล้วเนาะ บางหม้องก็ขาดนำแหละ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นรอบๆเรือนเพิ่นเนาะ โอเคเนาะเราก็สิขึ้นไปเทิงเรือนเพิ่นกันเลยเนาะ ขออนุญาตเด้อลุง
ถึงโลก
<laughs> เลยเลยเลย สบายดี
สบายดี
เลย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  ขออนุญาตถามชื่อเด้ออันลุงชื่อหยัง
สู้
ชู
ชื่อซูบ่
ๆโดย
โดย
เลยเลยอันอายุจักปี
61
61 ปี
โดย
เลยเลยเลย อันป้าเด้
43 ปี
โอ้ 43 ปี
โดย
อันนี้เป็นลูกเต้าบ่ได้มีบ่
บ่มีหลาน
อันนี้หลานบ่
หลาน
โอ้
หลานของลูกสาว
หลานของลูกสาว
โดย
แล้วบัดนี้พ่อแม่เพิ่นไปไส
พ่อแม่เพิ่นหนีแล้วบ่มา พ่อบ่มี มีแต่แม่ แม่ไปจักไปไสบ่ฮู้ ไปว่าไปทำงานรับจ้างหากบ่เห็นมา
โอ้
เลี้ยงหลาน
บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
บ่
หรือว่าโทรมาถามข่าวถามคราวบ่ได้โทรมาเลย
บ่ได้โทรถามข่าวถามข่าวอยู่
อันแม่นลูกเพิ่นสองคนแม่นบ่
โดย
อันเพิ่นชื่อหยังลูกชาย
ชื่อบุญโดนัท
โดนัทอันนี้เด้อันน้องคนนี้
นางซอย
น้องซอยบ่
โดย
โดยโดยไร่นาตะกร้าบ่ได้มีบ่
บ่มี
บ่มี
โดย
อันข้าวน้ำเด้อจ้ะข้าวน้ำ
น้ำก็ อึดๆรีวิวนี่แล้ว กินไปนำนั่นนี่แหละ
เฮ็ดเวียกงานหยังแต่ละมื้อ
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ไปนั่นนี่แหละ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
บ่ ยามอัน ลูกกาดำนาก็ไปรับจ้าง
โดยโดย
หมู่จ้างแล้วไปรับจ้างพอได้ข้าวโลข้าวป้องมาสู่ลูกหลานกิน
โดยโดยโดย
บัดขาดบัดเคินกับบันกันเคินเคียงตักให้
อ๋อโดยโดยโดย อันขออนุญาตเด้อแม่อันตาเบิ่งหนึ่งแม่เป็นหยังเกาะ
เป็นแต่เกิดออกมาแล้วเป็นรถ
โอ้เป็นนำมาแต่กำเนิดพู้น
เออแม่น
โดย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  อันลุงเพิ่นนี่เด้คือว่าเพิ่นเจ็บหัวเข่าเพิ่นเป็นหยังเกาะเพิ่นเป็นหยัง
ตอบเพิ่นนะแม่
ฮะ
นี่บ่ เป็นบลง
เป็นบ่ลงบ่
เจ้าบ่ลงก็ยังแล้วมันบ่ได้จักเทื่
อ๋อ
อย่างวันนี้แหละ บ่ได้หากิน
โดยโดยโดย
ซื้อใช้บ้านไหนแก่ค้าไป มันบ่มี
อันลุงเฮ็ดหยังจ้ะแต่ละมื้อนี่เจ้าเฮ็ดหยังเวียกงานเจ้าแต่ละมื้อนี่
ไปหาสุกล้อ
สุกล้อ
โดย หากินพอได้ใส่ครอบครัว
โดย
ได้คิดได้หานั่นแหละ
สุกล้อสุกล้ออันนี้หยังนะสุกล้อ
เราสุกนี่แหละเราเข็นเรายังเหลือสิเครื่องพอ
คือไปรับจ้างเพิ่นสุกล้อ
โดย
อ๋อ อยู่ตลาดพู้นบ่
อยู่ตลาด
อ๋อโดยโดยโดยไปซุมื้อแม่นบ่ไปซุมื้อบ่หรือว่าจั่งใด
ไปสู่มือพอเด็กนังเสือก็ไปนังเสือก็บ่ได้ไป
โดยโดย
ก็นั่นแห้งก็บ่ได้ไปก็มันเจ็บแห้งก็บ่ได้ไป
โดย
ก็บ่เจ็บแห้งก็ไป
อันที่ว่าเป็นแอวนั่นน่ะ เป็นมาแต่กำเนิดบ่ที่ลุง
ตัวนี้ฮะ
โดยโดย
แม่นแต่กำเนิดตัวนี้
โดย ก็คือไปยากมายากเนาะ
ลูกอย่างมันยาก
โดยโดย อันขออนุญาตถามหลานเพิ่นนะอันตาเพิ่นน่ะ เพิ่น เป็นหยังก่อ
อันนี้ มีดแทง
มี
มีแทงบ่ ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งมีแทง
งัด
ฮะ
งัด
งัดมีด งัดแล้วมันพุ่งใส่ตา อ๋อ เลย ก็คือไปหารับจ้าง ไปวันๆบ่แม่
โดย
ก็คือว่าเพื่อเอาเงินอิหยังมาซื้อข้าวกินเนาะ
บ่ได้ซื้อข้าวกิน
โดย
มันบ่ไปก็บ่ได้กินบืนไปเวนหุงก็ไปน้ำหมูนั่นแหละ
โดย
ลูกก็ มัดละพันเพิ่นจ้างใครแน่ใครก็พิการพิกร
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็แล้วไร่แล้วนาเบิดแล้วเนาะ
เลยหายแล้วนะเลยบ่มีแนวเฮ็ด
บ่มีแนวเฮ็ดบาดนี้
โดยถ้าเกี่ยวข้าวพุ่นจังสิมีอีก
โดย เจ็บหัวเข่านี่เป็นมาได้แต่โดนบ่อันลุง
ไปรถมันเติบนะ
โดนเติบบ่
ปีหนึ่งบ่แม่น ปีปลายแล้ว
เออ บ่เซาเนาะบ่ได้ไปหาหมอหาหยังบ่
ไปมัน หาหมอกับหมออันนั้นแล้วปัวทำไรแล้วหักไม้หักตอกพื้นเมืองเอาเลย
เออ
ปัวกะ
เพิ่นว่าเป็นหยังไปหาหมอ
ก็เพิ่นว่าเป็นจักเป็นหยังเพิ่นก็บ่ฮู้แต่ว่ากินพื้นเมืองเป็นหยังมาแล้ว เพิ่นผู้นี้แล้วไปหาหักไม้หักตอกอยู่โคกป่า มาต้มห่ม ต้มอาบ
อ๋อโดย นี่นะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันเอาอนุญาตนะครับนี่เราก็สิ เบิ่งก็เบิ่งนี่เนาะตาเพิ่นที่ว่ามีดถึกเนาะ
โดยโดย
ก็คือบ่เห็นหุ่งมันมาเบิ่งนี่
เห็น
บ่เห็นเลยแม่นบ่ โดย อ๋อ
เห็นแต่ข้างเดียว
ญาติพี่น้องบ่ได้มีบ่
ญาติพี่น้องมีอยู่หักไกลเพิ่นก็ทุกข์ยาก
อ๋อเพิ่นอยู่ไกลบ่
เฮาน่ะมา นำลูกนำผัวโดย
โดย
พ่อแม่บ่มีตายปะแต่น้อย
อ๋อ
อยู่นำป้านำลุงเพิ่นก็ขอบเพิ่นก็เพิ่น
อันแม่นั่นบ่
โดย
พ่อแม่ตายไปตั้งจักปีเกาะ
ได้3 เดือนผู้ขานี่
โอ้
ได้ชักเซพเนจรไปอยู่นำผู้นำคนแล้วจังไปพ่อจังได้ลูกได้ผัวนี้
โดย
แล้วได้ลูกผู้เดียวแล้วลูกคนตายปะ
โอ้คือ
ตาย
ลูกเจ้าเองอะบ่มีเลยแม่นบ่
บ่มี
เออ
แล้วมา ผัวก็ตายปะลูกก็ตายปะแล้วมาอยู่นำผู้นี้ผู้ขานะ อาศัยผู้นี้ก็พอซำนี้แหล้วนี่
อ๋อ
แก่กันกินก็บ่ได้แบบนี้แหละเจ้าสิเพิ่งข่อยก็บ่ได้ข่อยสิเพิ่งเจ้าก็บ่ได้
โดย
คือตาเห็นนี่แหละ
โดย ก็คืออันลุงคนนี้น่ะเพิ่นเคยมีเมียมาก่อนน่ะบ่
ตอบกันไหม
ฮะ
เจ้าเคยมีเมียมาก่อนน่ะบ่
มีแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คืออันเมียผู้ใหม่แม่นบ่
ผู้ใหม่อันนี้
โดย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 
ฮะ
เป็นหยังคือให้
บ่นะบ่ได้
น้อยใจนี่แหละ
โดยก็มีความในใจหยังก็ให้ลุงเว้า
มีความน้อยใจ
ออกมาเว้าออกมาโลดเลยลุง
เว้าโลด
ให้มีความในใจเรื่องหยังก็ได้ เว้าออกมาผ่านกล้องนี่แหละให้เพิ่นรู้นำ
เว้าบ่ได้
โดยโดย
ได้
กลุ้มใจเรื่องหยังก็เว้าออกมาให้เพิ่นรู้นำกันนะว่าเรื่องราวของเรานั่นเป็นจั่งใดทุกข์ยากส่ำใด
ตอบเพิ่นได้ไหม
ก็เว้าบ่ออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นแบบแค้นแฮง
โดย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 
มีแต่เฮาลูกเมียน่ะตั้งมกตั้งใจได้สู้ซนก็เอ้ยน้องมานเหือเรือลูกหลานสาธุแลอยู่
โดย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 
ขอบใจหลายๆ
เพิ่นก็เว้าบ่ออกเนาะ
เว้าบ่ออกเพิ่น
โดยโดยโดย
แต่ผู้ข้านี่แล้วเว้าแทนทุกข์ยากปากหมองนี่แล้วเฮ็ดได้ได
โดย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลุง สู้ๆเนาะลุงเนาะ
แบบคน
ถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งอยู่นี่น่ะ อยากให้เพิ่นช่วยเหลือเรื่องหยัง
จุดนักก็เข้าเงิน ไว้ ซื้อค่าเฮือนค่าซาน
อ๋อ
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
คือข้าวเนาะแม่เนาะ
จุดนักก็ข้าว
โดยโดยโดย คือแบบว่าก็คือว่าเนาะไร่นาตะกร้าเราก็บ่มีเนาะ
โดย
ก็อาศัยรับจ้างแล้วก็เอาเงินมาซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
โดยเราก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้ ก็ให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
ขอบใจขอบใจ
โดยโดยโดย เราก็สิอำลาพาจากไว้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงเจ้าก็ได้
อยู่ดีมีแรงเด้อ โดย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 สบายดีแม่สบายดีสบายดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ที่ สาธุ โดยโดย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ไปมาลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เจ็บหัวเข่าเนาะเจ็บหัวเข่าแล้วก็ แอวเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องแอวเพิ่นก็ เป็นหยังก็แอวเพิ่นก็
เสีย หัวเข่าก็สิเป็นประดง
หัวเข่าเพิ่นก็เป็นปะโลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันแอวเพิ่นก็เป็นมาแต่กำเนิดเลยเนาะ
โดย
โดย โดย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็
ใครละว่าบ่สักให้ลูก
เพิ่นก็สิ
คือว่าบุญเหลือหัวแล้วได้ยา
ไปยากไปซี้แหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังฝืนไปเนาะ ฝืนตัวเองไปแบบรับจ้างหั้นแหละ รับจ้างไปเข็นล้อเข็นหยังอยู่ในตลาด ขนเครื่องขนของหั้นแหละเนาะ รับจ้างอยู่ในตลาด เพื่อเอาเงินมาซื้อข้าวกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเพิ่นก็ไปมาลำบากอยู่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งนำกันเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับครอบครัวของอ้ายชูก็ เพิ่นอยากให้ช่วยเรื่องข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวแล้วก็ผ้ากาตาดเนาะ เพิ่นสิเอาไผ่ตังอ้อมไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไผ่ตังนั้นก็ค่อนข้างที่จะผุเลยเนาะ เพิ่นก็ว่าอยากได้ผ้ากาตาดใส่ใหม่เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ บ่าวแสนก็ยังแบบกึกกะกะอยู่เนาะ ยังเว้าบ่ค่อยเป็นเนาะ ยังเว้าแบบว่าบ่ค่อยได้หั้นแหละ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ พ่อแม่พี่น้องสบายดี